ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมครับ วันนี้เราจะมารีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับอาวุธฝีมือคนไทยรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจมากทั้งเรื่องประสิทธิภาพและราคาซึ่งรวมถึงระบบจรวดหลายท่อ DTI-1G และปืนใหญ่ล้อยางตัวแรง M758 ATMG เวอร์ชั่นไทยของ ATMOS 2000 เรามาดูกันเลยว่าทั้งคู่ทำอะไรได้บ้าง คุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่และมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้าง เริ่มจากระบบจรวด DTI-1G ก่อนครับ ระบบนี้พัฒนาโดย Defense Technology Institute DTI ร่วมกับกองทัพบกไทยโดยเน้นที่จะสร้างขีดความสามารถด้านการยิงไกลด้วยระบบหลากหลายท่อที่สามารถยิงได้ในระยะค่อนข้างไกล ประสิทธิภาพของ DTI-1G DTI-1G มีการพัฒนาจากระบบ WS-32 WS-1B ซึ่งเป็นระบบจรวดหลายท่อขนาดใหญ่ ประมาณ 302 มิลลิเมตร โดยรุ่น DTI-1G ได้ติดตั้งระบบนำวิถี guidance ทั้ง GPS INS BeiDou ทำให้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน รายงานระบุว่าได้ทดสอบยิงจริงในระยะประมาณ 150 กิโลเมตร และทำได้ตามมาตรฐาน Acceptance Test โดยพบว่าทุกนัดถูกจุดหมายในระยะนั้น ความแม่นยำจากแหล่งหนึ่งระบุว่า DTI-1G มี CEP Circular Error Probable น้อยกว่า 40 เมตร ที่ระยะประมาณ 140-150 กิโลเมตร จุดเด่นอีกอย่างคือระบบล้อรถบรรทุกที่ใช้ติดตั้งแท่นยิง ทำให้มีความคล่องตัวมากว่าที่เป็น track ตลอดจนลดต้นทุนการบำรุงรักษาได้ในบางส่วน จุดด้อยของ DTI-1G แม้จะมีประสิทธิภาพสูงแต่ข้อมูลการผลิตยังไม่มาก รายงานระบุว่าไทยตั้งใจจะผลิต 6 หน่วยสำหรับ 1 กองพัน แต่จนถึงข้อมูลล่าสุดผลิตได้เพียง 3 หน่วยเท่านั้น ราคาหรือค่าตัวของระบบไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการอย่างชัดเจน ทำให้ประเมินความคุ้มค่าได้ยาก ระบบที่มีความซับซ้อนสูงเช่นนี้ ต้องอาศัยการฝึกอบรมการซ่อมบำรุงและ supply chain ที่มั่นคงซึ่งถ้าไม่มีอาจส่งผลให้ประสิทธิภาพลดลงได้ ราคา งบประมาณของ DTI-1G จากรายงานพบว่า โครงการวิจัยและพัฒนาของ DTI-1G ถูกงบประมาณไว้ประมาณ 1,500 ล้านบาท ประมาณโครงการระหว่างไทยจีนสำหรับช่วง 3 ปีแรก 2012 ถึง 2015 ราคาต่อหน่วยของระบบยิงยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่มีข้อมูลวิดีโอกล่าวว่า ซื้อจรวด DTI-1G จำนวน 36 ลูกหน่วยละเครื่องหมายตัวหนอน 18 ล้านบาท แต่ยังไม่มีแหล่งอ้างอิงที่ยืนยันได้ในระดับทางการ ดังนั้นเมื่อประเมินอย่างคร่าวๆ ก็อาจถือว่าการลงทุนในระบบนี้อยู่ในระดับสูงมาก แต่แลกมาด้วยขีดความสามารถที่หาได้ยากในภูมิภาค สรุปสำหรับ DTI-1G โดยรวมแล้ว DTI-1G ถือว่าเป็นระบบที่โดดเด่นในด้านระยะยิงและความแม่นยำ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับอาวุธรุ่นก่อนหน้าของไทย จุดเด่นคือความสามารถยิงไกลและนำวิถีที่ดีมาก แต่ข้อจำกัดคือมีการผลิตในจำนวนไม่มาก และราคาสูงรวมถึงข้อมูลทางเทคนิคบางส่วนยังเป็นความลับ ทำให้เราต้องติดตามต่อไปว่าเมื่อผลิตจำนวนมากแล้วว่าจะเกิดประสิทธิภาพจริงในสนามมากน้อยแค่ไหน ขีดขีดขีด ต่อมาเรามาดูอาวุธอีกตัวหนึ่งคือ M758 ATMG ที่ไทยใช้ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นไทยของ ATMOS 2000 ประสิทธิภาพของ M758 ATMG M758 ATMG เป็น 155 มิลลิเมตร ปืนใหญ่ล้อยาง Self-Propelled Howitzer โมเดลไทยที่ต่อยอดมาจาก ATMOS 2000 ของอิสราเอล ยี่ห้อ Elbit System โดยติดตั้งบนรถบรรทุกล้อ6คูณเศษ6ส่วน10 ตัน ซึ่งทำให้คล่องตัวในภูมิประเทศหลากหลาย รายงาน 2023 ระบุว่า M758 ATMG สามารถยิงได้ระยะประมาณ 41 กิโลเมตร เมื่อใช้กระสุน ERF BBB อีกทั้งยังมีการผลิตในไทยโดยศูนย์ผลิตอาวุธติดตั้งของไทย Weapon Production Center ลพบุรี ซึ่งช่วยลดการพึ่งพานำเข้าเต็มรูปแบบ มีการยืนยันจากข่าวปี 2025 ว่ากองทัพไทย ทบ นย ได้รับมอบ ATMG เพิ่มอีก 6 หน่วย ซึ่งช่วยยืนยันว่าโครงการนี้ยังเดินหน้าอยู่ จุดด้อยของ M758 ATMG ถึงแม้ระยะยิง 41 กิโลเมตร จะถือว่าโอเคในภูมิประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เมื่อเทียบกับระบบจรวดยิงไกล เช่น DTI 1G รัศมีอาจยังน้อยกว่าเยอะ ความคล่องตัวมากขึ้นอาจแลกมาด้วยระดับการป้องกันของรถ หรือระบบเสริมอื่น ๆ ที่อาจไม่เทียบเท่ารถถังติดตั้งปืนใหญ่ แทร็กในบางสภาพสนาม จำนวนที่ผลิตและใช้งานอาจยังไม่มากนัก แม้จะมีการเพิ่มผลิตแต่ข้อมูลว่าใช้งานจริงในสถานการณ์รบทดสอบอย่างไรยังไม่มาก ราคา งบประมาณของ M758 ATMG แม้จะไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการเปิดเผยเต็มที่ แต่มีข่าวระบุว่าไทยกำลังขยายการผลิต ATMG และได้สั่งเพิ่มมากขึ้น ไม่มีราคาต่อหน่วยที่ชัดเจนในแหล่งเปิด แต่เนื่องจากเป็นระบบที่ใช้กระสุน 155 มิลลิเมตร และผลิตในไทยบางส่วนทำให้คาดได้ว่าราคาอาจถูกกว่าการซื้อแบบนำเข้าล้วน แต่ก็ยังอยู่ในระดับอาวุธหนักซึ่งมีต้นทุนสูง สรุปสำหรับ M758 ATMG โดยรวม M758 ATMG ถือว่าเป็นทางเลือกที่ สมดุลสำหรับกองทัพไทยในแง่ของปืนใหญ่ล้อยาง ระยะยิงพอสมควรและมีความคล่องตัวพร้อมผลิตในประเทศแต่อาจไม่สุดยอดในด้านระยะยิงเมื่อเทียบกับจรวด และยังมีเรื่องขององค์การป้องกันจำนวนใช้งานที่อาจจำกัด ขีดขีดขีด เปรียบเทียบสั้นระหว่าง DTI 1G กับ M758 ATMG ระยะยิง DTI 1G มากกว่า M758 ATMG ความแม่นยำ โดยเฉพาะกรณีจรวดนำวิถี DTI-1G สูงมาก ความคล่องตัว ทั้งสองมีความคล่องตัวในลักษณะรถบรรทุก แต่ M758 ATMG อาจมีความคล่องในพื้นที่ทั่วไปมากกว่า จำนวนผลิต ใช้งาน M758 ATMG ดูเหมือนจะมีการใช้งานจริงในไทยมากขึ้นในแง่จำนวนหน่วย แต่ DTI-1G ยังอยู่ในขั้นผลิตจำนวนน้อย ต้นทุน ราคา ทั้งคู่เป็นระบบอาวุธระดับสูงราคาสูงแต่ DTI-1G มีความซับซ้อนมากกว่า จรวดนำวิถี ดังนั้นต้นทุนสูงกว่าแน่ ความเหมาะสม หากภารกิจต้องการ ยิงไกลมาก เป้าหมายใหญ่ DTI-1G เหมาะหากภารกิจต้องการ ปืนใหญ่ทั่วไป ยิงสนับสนุน M758 ATMG น่าจะเหมาะกว่า ขีดขีดขีด สิ่งที่ควรพิจารณาสำหรับผู้ใช้ กองทัพ แม้ระบบจะดีแค่ไหนแต่การจัดการด้านโลจิสติกส์ ซ่อมบำรุง ฝึกผู้ปฏิบัติงานสำคัญมาก จรวดนำวิถียิ่งต้องการระบบ support ดีๆ จำนวนหน่วยที่มีใช้งานจริงมีผลต่อการ พร้อมรบ ระบบที่มีอยู่จำนวนน้อยอาจถูกใช้งานหนักจนเสื่อมเร็ว ความยืดหยุ่นขององค์การใช้งานมีผล ระบบยิงไกลมากอาจต้องใช้เตรียมการเยอะ ส่วนระบบยิงระยะสั้นกลางอาจใช้งานได้บ่อยขึ้น ต้นทุนรวม รวมกระสุน ซ่อม ต้องคำนวณ ราคาระบบอาจเพียงส่วนเดียวของค่าใช้จ่ายจริงทั้งหมด การพัฒนาในประเทศช่วยลดการพึ่งพานำเข้า และสร้างประโยชน์ด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมเลยทีเดียว ขีดขีดขีด ข้อสรุปของบทรีวิว สรุปแล้วครับระบบ DTI-1G และ M758 ATMG ต่างมีบทบาทที่แตกต่างกันแต่สามารถเสริมศักยภาพของกองทัพไทยได้อย่างดี DTI-1G คือระบบยิงไกลสุดยอดแต่มีต้นทุนสูงและผลิตจำนวนน้อย ในขณะที่ M758 ATMG คือปืนใหญ่ล้อยางที่ใช้งานได้จริงและผลิตในไทยเยอะขึ้น ทั้งสองระบบเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาภายในประเทศ ซึ่งผมมองว่าเป็นทิศทางที่ดีมาก หากกองทัพไทยสามารถใช้และบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องได้ หากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกช่องไว้เพื่อรับชมรีวิวอาวุธไทยรวมถึงการเปรียบเทียบกับต่างประเทศในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ